ได้เริ่มบวงสรวงแล้วเป็นไงกันบ้าง เราสัก
กันบ้างถามผู้กำกับก่อนละกันค่ะ
ผู้กำกับก่อนครับ
ก็ เราบวงสรวงครั้งแรกนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องพนออะไรเงี้ยนะแล้วก็ คือจริงๆต้องบอกว่าเชื่อว่าหลายๆคนส่วนใหญ่จะเฝ้ารอกับภาพยนตร์ เรื่องนี้คือ
ครับ
เชื่อว่ามีหลายคนที่เหมือนรอว่าเราจะมีการ สานต่อจากหนังเรื่องลองของ ซึ่งคิดว่ามันหนังภาคแรกมันตั้งเกือบ 20 ปีได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันโปรเจกต์เนี้ยเราเคยคุยกันมาพักหนึ่งแล้วล่ะครับว่าเราจะมีการ เหมือนผลิตเหมือนสร้างหนังที่เป็นจักรวาลของลองของขึ้นมา แล้วก็มาปีนี้ฮะที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันพร้อมแล้วก็ไฟตาก็อยากที่จะผลิตหนังเรื่องพนอคือพอเราพูดถึงคำว่าลองของเนี่ยภาพแรกๆที่ทุกคนจะนึกถึง พร้อมๆกับชื่อหนังก็คือชื่อพนอซึ่งเป็นตัวละคร ที่เป็นตัวนำในเรื่องนะ ก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเล่าในมุมที่ทุกคนยังไม่เคยเห็น
อืม
ในเรื่องในชีวิตของตัวพนออะไรครับก็เลยมีการพูดคุยแล้วก็ เขียนบทขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะอยากถ่ายทอดในมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็น ที่ว่าพนอเขาเจอเรื่องราวไสยศาสตร์อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าพูดถึงหนังในเรื่องลองของอะไรมันก็เป็นตำนานที่ทุกคน รู้ว่ามันจะเป็นหนังไสยศาสตร์ที่ทุกคนกล่าวถึง ฉากจำที่ทุกคนจำได้อะไรในหนังเรื่องลองของยังติดตาทุกคนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวละครตัวนี้ยังฝังใจทุกคน เราสังเกตว่าทุกวันครูวันที่ 16 มกราเนี่ยพอพูดถึงคุณครูปุ๊บเนี่ยจะมีตัวละครตรงนี้ขึ้นมาตลอดเลยครูพนออะไรเงี้ยพูดถึงตลอดเวลาเราก็เลยว่าตอนนี้ปีนี้เราพร้อมแล้วที่จะทำ ก็เลย ครับแล้วก็วันนี้ได้เริ่มที่บวงสรวงครับ
กับนักแสดงบ้างครับผมใครรับบทยังไงอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้เรียกว่ายังไม่รู้นะคะว่าใครคือครูพนอใช่ไหมคะ
ค่ะก็ต้องค้นหาต่อไปนะคะว่าใครคือพนอนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจวันนี้เป็นวันที่ฤกษ์ดีงามดีนะคะ
สำหรับนักแสดงเองเคยดูเรื่องลองของกันบ้างไหมครับ
เคยได้ยินกิตติศัพท์มากกว่าค่ะ
เออ
แล้วก็
รบกวนฝากพูดดังนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ เคยได้ยินกิตติศัพท์แล้วก็ความเขาเรียกว่าน่าสะพรึง <laughs> เรียกว่าไม่กล้าละกันค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยกล้าดูหนังประเภทนี้ แต่ได้แสดงหนังประเภทนี้พอสมควร แต่ว่ารอบนี้คิดว่าต้องดูแล้วแน่นอน แล้วก็แต่ว่าได้ไปดูเรียกว่าเป็นแบบฉากสั้นๆอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าไม่กล้าดูทั้งเรื่องจริงๆค่ะ <laughs> เพราะมันได้ยินว่าน่ากลัวมาก เป็นหนังที่แบบขึ้นชื่อของเมืองไทยจริงๆค่ะ
ครับ
ครับ
เคยดูเรื่องนี้ไหมเคยดู ลองของไหมครับ
ไปดูครับผมก็เป็นหนังที่โตมากับเราเนาะ
เออ
ใช่ <laughs> ก็หนังออกผมเพิ่งแบบ2-3 ขวบเอง <laughs> ใช่ก็ตื่นเต้นครับผมภาพยนตร์เรื่องแรกของผมเลยก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> เออ
ค่ะ
ขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับผม
ค่ะก็ขอบคุณพี่ตั้มแล้วก็ Five Star ด้วยนะคะ ที่ให้เป็นส่วนหนึ่งในพนอนะคะ จริง ๆ เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆ แล้วก็สำหรับบทบาทแบบที่เรียกว่าแสดงก็ยังไม่เคยแสดงแบบนี้ที่ไหนมาก่อน ก็รอติดตามดีกว่า
ในฐานะนักร้องนักแต่งเพลงนะครับก็นี้เป็นการรับบทในฐานะนักแสดงครั้งแรกนะครับหลังจากที่อ่านบทแล้วรู้สึกว่ามีความน่าสนใจมากน่าสะพรึงกลัว แล้วก็ มีอะไรหลายอย่างที่น่าติดตาม แล้วก็ ส่วนบทของผมเองก็มีอะไรที่คาดไม่ถึงหวังว่าจะได้ รับชมกันเร็วๆนี้ ชวนมากินต้มข่าไก่กัน
ก็บอกพี่น้ำตาลครับ
พี่น้ำตาลค่ะ
กำลังบอกผู้กำกับอยู่เลยว่าจะมีฉากต้มข่าไก่ไหมคะ ก็ ต้องดูค่ะต้องติดตามดูค่ะว่าใครจะได้เป็นพนอตัวจริงนะคะ แล้วก็ยังไงฝากด้วยค่ะเรื่องแรกต้องขอบคุณทางไฟว์สตาร์มากเลยที่แบบให้มารับ ตัวหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ผมกับหนังเรื่องที่มีเกี่ยวกับว่าความเชื่อความเฮี้ยนความอะไรแบบนี้นะครับผมนักแสดงแต่ละคนก็จะมีความกังวลในมุมไหนด้านไหนบ้าง
สำหรับตันไม่น่าจะกังวลค่ะเพราะเล่นผีเยอะมาก <laughs> คือเล่นเรื่องผีมาเยอะมาก แต่ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องของแบบไสยศาสตร์เรื่องความมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ท้าทายตรงนี้ก็น่าสนุกดี
ค่ะอันนี้ก็เคยผ่านผีเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์การมูเหมือนที่พี่น้ำตาลบอกนะคะ ก็จะเป็นอีก character หนึ่งแล้วก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ
เจอมีพี่ตั้มบอกว่ามีคนดูแล
คนเดิม
ครอบครู อะไรนะ
ก็จะมีทำพิธี
ทำพิธีก่อนถ่ายอยู่ตลอดคิดว่าไม่กังวลแล้วค่ะ
ตอนแรกก็ไม่กังวลหรอกครับ แต่ว่า
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวเล่าเรื่องผีให้ฟัง
พอแบบเราได้เริ่มมาทำงานอะไรเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่าแบบอาจจะแบบมีเจอของจริงบ้างอะไรเงี้ย กลัวมาก
คือ ถ้าทุกคนจำจากหนังลองของได้ เราจะรู้ว่ามันน่ากลัวทั้งพิธีกรรมบทสวดที่เคยใช้ในหนัง ซึ่งเวอร์ชันเนี้ย คนที่มาเป็น ผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยดูเรื่องพิธีก็คนเดิม ก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ที่จะมาคอยแบบว่าพวกพิธีกรรมต่างๆบทสวดอะไรที่มันเป็นของจริงนะมาใช้ เรื่องนี้เหมือนเดิมครับ ก็เพราะฉะนั้นการันตีเรื่องความ น่ากลัวสมจริงทุกอย่าง แต่ว่าเราก็จะคุ้มครองตั้งแต่มันมีแบบว่า
ทุกครั้งพี่ตั้มใช้บทสวดที่เป็นคาถาจริงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือเราเดิมทีเราเคยคิดว่า ถ้าเราสวดจริงมันจะเกิดขึ้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเปลี่ยนมันก็ดูไม่เชื่อ แล้วอย่างหนึ่งเรารู้ว่าอยากให้นักแสดงเขา พอได้สวดบทจริงแล้วมันจะอย่างนั้นมันเพิ่ม inner ใช่แล้วมันก็ จริงๆทุกครั้งตอนที่เราถ่ายลองของอะเวลาบทสวด บทอะไรพวกนี้จริงๆมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันรอบๆตัวที่เรารู้สึกได้สัมผัสได้มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ช่วยเรื่องบรรยากาศกับ inner ทับแจงได้
แต่กับพระนอนนี่ก็ต้อง
นั้นเราก็เลยเลือกที่จะใช้ของจริง
รอชมกันเนาะครับผม
ใช่รอชม
ฝากติดตามกันหน่อยดีกว่าครับ
ก็อ่ะผมเลยก็ได้ก็คือผ่านไป หลายสิบปีนะฮะ กับภาพยนตร์ลองของที่เป็นตำนานไสยศาสตร์ที่ทุกคนยังติดตาติดใจอยู่อะไรเงี้ย ถึงมาพศเนี่ยมันเรื่องพนอก็จะเป็นเหมือนเราสานต่อจากหนังลองของภาคหนึ่งภาคสอง เราแต่สิ่งที่ถึงมันจะยาวนานแล้วแต่สิ่งที่การันตีคือความมันมีประโยคของหนังลองของที่บอกว่าเสียวๆทุก2 นาทีเรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมเหมือนเดิม จะมีฉากที่ทุกคนจะจดจำคล้ายๆต้มข่าไก่อะไรก็ยังคงมีอยู่ แล้วความน่ากลัวของไสยศาสตร์ยังคงอยู่ กับกลุ่มนักแสดงกลุ่มใหม่กลุ่มที่จะมาเล่นเรื่องนี้นะฮะก็ แล้วก็ เราคอยติดตามว่าพนอคือใคร
อ่า
แต่ ยืนยันว่า พนอ
เฮียน
จะรู้สึกแบบเดิมแน่นอนครับผม
โอเคจ้ะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ